Hello, hello, hello people. My name is BB and you're watching BEnglish. สวัสดีเพื่อนๆ ชื่อ BB เพื่อนกำลังติดตามชม BEnglish วันนี้มีหนึ่งคำถาม อยากเก่งภาษาอังกฤษไหม นิ่ง อ่ะ ให้ตอบใหม่ อยากเก่งภาษาอังกฤษไหม อยากต้องตอบงี้เลย แล้วพยักหน้าด้วย อยากมาก ถ้าเกิดว่าอยากมากขนาดนี้แล้วนะ มาถึงตรงนี้แล้ว งั้นไม่ปล่อยไปไหนละ วันนี้จะมาบอกวิธีนะว่าถ้าอยากเก่งภาษาอังกฤษจะต้องฝึกฝนและต้องทำอะไรบ้าง พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว ตอบงี้เลยนะ พร้อมยัง โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มกันเลย ก่อนที่จะไปพูดถึงวิธีการฝึกฝนว่าฝึกยังไงให้เก่งภาษาอังกฤษ อยากจะมาพูดถึงเหตุผลก่อนดีกว่าว่าทำไมคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่เก่งภาษาอังกฤษสักที หลังจากมีการวิเคราะห์ส่วนตัวแล้วเนี่ยนะ จากการที่แบบได้สอนนักเรียนมาเยอะแยะมากมายนะ ก็สังเกตว่า คนที่ยังไม่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะติดอยู่จุดหนึ่ง จุดที่หลายๆคนติดเลยอ่ะ ก็คือนี่ ไม่ใช่สมองนะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยสมองไม่ดี ช้า ไม่ใช่ แต่ว่ามันอยู่ที่ความคิด ความเชื่อ มันอยู่ที่ mindset ของเราว่า ภาษาอังกฤษมันยากอ่ะ เรียนมาก็นานละเนาะ ตั้งแต่ประถมอนุบาล โอ้ยากเหลือเกินอ่ะ ฉันไม่เก่งภาษาอังกฤษหรอก ฉันทำไม่ได้ ฉันไม่เอา ไม่เอา เนาะ แล้วก็ปฏิเสธมันมาตลอดนะ คิดว่าไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ สะกดจิตมาเรื่อยๆ ว่าไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ เชื่อไหม สิ่งที่คุณคิดมันก็กลายเป็นจริงนะ คุณคิดว่าคุณทำไม่ได้ ดังนั้นคุณก็เลยทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะ ย้ำเลยว่าเพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยน mindset สมัยว่าโอเค ฉันจะเก่งภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นฉันจะต้องทำได้ ฉันจะเก่งภาษาอังกฤษให้ได้ ฉันจะเก่งภาษาอังกฤษให้ได้นะ I can do this I can do this นะคะ แล้วก็ลุยมันไปเลยนะ ทำมันไปเลยนะ นั้นเริ่มจากตรงนี้ เปลี่ยน mindset ดู ผลหลักๆ เหตุผลที่2ที่ทำให้คนไทยไม่กล้าใช้ภาษาอังกฤษ กลัวที่จะใช้ภาษาอังกฤษก็คือ เราเรียนมาตั้งแต่แบบอนุบาลใช่ไหมบางคนตั้งแต่อนุบาลเลย เรียนเยอะ แล้วก็เรียนยากเนอะ tense 12 tense ท่องได้หมดเลย หน้าตาเป็นยังไงนะ ใช้ยังไง แต่พอถึงเวลาจริงเนี่ย กลับใช้ไม่เป็น เข้ากับสุภาษิตไทยเลยบอกว่า ความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอด เพราะนั้นนะอย่าเรียนเยอะ เรียนยากเกินไป นะลองมาเรียนแบบง่ายๆ นะแต่ว่าใช้ผลได้จริงกันบ้างดีกว่าดีไหมเพราะฉะนั้นอยากให้จำหลักการนี้ก็คือ KISS principle K I S S KISS KISS ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าจูบ แต่ว่ามันเป็นตัวอักษรย่อจากวลีที่บอกว่า keep it short and simple นะทำให้มันสั้นทำให้มันง่าย ไม่เว่นเวอร์ไม่เยอะนะ แล้วเราจะรู้สึกว่าอ๋อโอเคนะมันแค่นี้เอง แล้วเราก็ใช้มันไป ใช้ผิดใช้ถูก เดี๋ยวก็ค่อยๆปรับ ค่อยๆเรียนรู้นะดีกว่าไม่ใช้เลย ไม่กล้าที่จะใช้เลย อันนี้มันก็ไม่มีโอกาสได้เรียนรู้นะคะ เพราะฉะนั้น keep it short and simple แล้วก็ just do it แล้วก็ใช้มันไปเลย แค่นั้นแหละ แล้วเราก็จะเริ่มใช้ภาษาอังกฤษเป็น อย่ากลัว เพราะว่ารู้เยอะเกินไป เหตุผลที่ 3 เป็นเหตุผลที่เด็ดมาก เป็นอะไรที่แบบ มันจุกอกนะ มันอัดอั้น อยากจะพูดมากเลย ก็คือ นะ ที่เราไม่เก่งภาษาอังกฤษก็เพราะว่า ขี้เกียจ มันขี้เกียจอ่ะ นะ หลายๆครั้งก็จะมี นักเรียนนักศึกษามาถามนะหรือพนักงานที่ร่วมงานด้วยกันเนี่ยมาถามว่าอยากเก่งภาษาอังกฤษอะทำยังไงนะเราก็จะบอกไปหมดเปลือกเลย เพราะว่าเราก็อยากให้ทุกคนเก่งภาษาอังกฤษทั้งนั้นแหละนะ ก็บอกไปเนี่ย1สัปดาห์ผ่านไปได้เจอกันใหม่อ่ะเป็นยังไงบ้าง เราถามด้วยความตื่นเต้นนะ เขาก็จะ <laughs> ไม่มีเวลาเลยอะค่ะ โอ้ยุ่งมากเลยอะค่ะช่วงนี้ แล้วก็ถามกลับไปว่าอ้าวเมื่อวานนาคีเป็นไงบ้าง โอ้สนุกมากเลยค่ะโหยแต้วนะคะบลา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 นะถ้ายังมีเวลาดูทีวีนะจ๊ะแสดงว่าคุณยังมีเวลา หาเวลาเหล่านั้นน่ะ มาให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเถอะ เนาะ อย่าขี้เกียจนะแล้วเราจะเก่งภาษาอังกฤษขึ้นได้ถ้าวันไหนขี้เกียจเนี่ยอยากให้คิดมองย้อนกลับไปว่าทำไมเราถึงเรียนภาษาอังกฤษ ทำไมเราถึงอยากเก่งภาษาอังกฤษนะหลายๆคนบอกว่าอยากมีงานที่ดีขึ้นเพราะงานหลายๆงานที่ดีๆเนี่ยก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษ นะ พองานดีแล้วไงอ่ะก็เงินเดือนก็มีความเป็นไปได้ว่าจะดีขึ้นนะ พอเงินเดือนดีขึ้นอ่ะคุณภาพชีวิตดีขึ้นอ่ะหนี้เยอะขึ้นอ๋อเฮ้ย ไม่ใช่นะคุณภาพดีขึ้นเราก็จะได้เลี้ยงดูครอบครัวคนที่เรารักได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นให้คิดถึงเป้าหมายของเราไว้ตลอดนะว่าเฮ้ยทำไมเราถึงอยากเก่งภาษาอังกฤษแล้วก็กำจัดตัวขี้เกียจ ตัวนั้นออกไปซะนะถ้าเราทำได้เชื่อเลยว่าเราสามารถเก่งภาษาอังกฤษได้แน่นอน ลองดูนะ งั้นเรามาดูกันเลยนะว่า เอ๊ะ แล้วเรามีวิธีมีคำแนะนำอะไรบ้างจาก BEnglish นะในการฝึกฝน แล้วก็ทำให้เราเก่งภาษาอังกฤษได้จริง วิธีแรกหรือสิ่งแรกที่อยากให้ทำเลย ไม่ใช่การเรียนหลัก grammar เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวบางทีรู้หลักเยอะเกินไป รู้ถึงความซับซ้อน อย่างที่บอกไง เรียนเยอะเรียนยากเกินไปเนี่ย เราจะกลัวนะ สิ่งแรกที่อยากให้เริ่มเลยก็คือ อยากให้เริ่มรู้คำศัพท์นะ รู้คำศัพท์ว่า อ๋อ คำศัพท์คำนี้แปลว่านี้ ถ้าเป็นไปได้อยากให้รู้จัก collocation ของมันไปด้วย อย่างเช่นสมมุติว่าเรารู้คำว่า listen listen แปลว่า ฟัง ฟังใช่ไหม ถ้าเรารู้ collocation ของมันนะ เราก็จะได้ใช้ได้ถูกต้องนะ บอกว่าฟังฉัน ฟังฉัน เราก็จะไม่บอกว่า listen me listen me นะเราก็ต้องรู้แล้ว อ๋อ listen ถ้าฟังใคร ฟังอะไร ต้องมี to listen to me listen to me listen to her นะเราก็ได้คำคู่ collocation ไป หรือว่ารอฉันด้วย รอฉันด้วย ไม่ใช่ wait me wait me wait me นะต้องเป็น wait for me wait for me ฉะนั้น collocation wait ถ้าเรารอใครรออะไร มันก็มี wait for นะ listen to take care เขาเป็นคนที่แบบชอบดูแลคนอื่น take care others ก็ไม่ใช่นะต้องเป็น take care of take care of others he likes to take care of others แล้วเราก็จะรู้ว่า อ๋อ โอเค take care ใช้กับ of ต่อไปแล้วก็ take care of you take care of me นะงั้นเราได้คำศัพท์ เราได้ collocation ได้สำนวนเพิ่มเข้าไปนะ อย่างน้อยเราก็จะเริ่มมาละ มาเป็นประโยคบ้าง เป็นกลุ่มคำสั้นๆก่อนบ้างนะ อย่างน้อยมันก็เลยได้เริ่มใช้ออกมานะนั้นเริ่มที่คำศัพท์นะแล้วก็ลองเริ่มฝึกใช้ดูเลย เรื่องหลัก grammar เดี๋ยวค่อยไปปรับเนาะ ค่อยไปทำให้มันดีขึ้นทีหลัง ตอนนี้เอาแค่ให้มันออกมาให้ได้ก่อนนะ รู้คำศัพท์แล้วก็เปล่งเสียงมันออกมา หลังจากที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์ไปนะ เพิ่มพูนคำศัพท์ เพิ่มพูน collocation สำนวนไปต่างๆแล้วเนี่ยนะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญต่อมาเลยก็คือ เราต้องออกเสียงคำเหล่านั้นให้ถูกต้อง โดยไม่ต้องคำนึงถึงสำเนียงเนาะ ว่าเฮ้ย สำเนียงเราเป็นแบบเฮ้ย สำเนียงไทยๆเนาะ ไม่เป็นไรหรอกนะ ถ้าเราออกเสียงคำถูกต้องก็โอเคแล้วไม่จำเป็นจะต้องแบบสำเนียงแบบ British when I was little When I was little little มันก็คือ little นั่นเอง เราจะสำเนียงไทยเป็น when I was little ไทยๆแบบนี้ก็โอเค แต่ขอร้องนะ อย่าเติมค่ะ อย่าเติมนะ โอเคนะ ไม่เอาอ่ะ ฝรั่งเขาก็แอบฮาอยู่เหมือนกันนะ เวลาเราใช้คะขานะ อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะนั้นสำเนียงไทยก็ได้ออกให้ถูกต้องนะ เพราะนั้น pronunciation เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าบางคนบอกว่าโอ้โห บีพี่ก็คนไทยป้า เดี๋ยวถ้าพี่ใช้แบบเวอร์วังอลังการถูกต้องเนี่ย เดี๋ยวก็จะหาว่าพี่กระแดะ ช่างเขาเป็นไรนะ เราใช้ถูกต้องอะโอเคมะ นะเพราะนั้น ถ้า อยากจะใช้ภาษาอังกฤษให้เก่ง อย่ากลัวคำครหา ช่างเขาเนาะเขาจะพูดอะไรเรื่องของเขา ถ้าเราไปคิดทุกอย่างที่คนอื่นเขาพูดเนี่ยเนาะเราก็คงไม่กล้าทำทุกสิ่งอย่างที่อยู่บนโลกนี้แหละนะช่างเขาเถอะ นั้นอยากเก่งภาษาอังกฤษ อยากพูดกับฝรั่งให้รู้เรื่อง กระแดะให้เต็มที่เลยค่ะ อย่าได้แคร์ เรารู้ไปแล้วว่าโอเค ถ้าเราจะเก่งภาษาอังกฤษเนี่ย เบื้องต้นเราต้องรู้คำศัพท์สำนวน รู้การออกเสียงที่ถูกต้อง แค่นั้นยังไม่พอนะ สิ่งที่สำคัญต่อมาเลยก็คือเราต้องฝึกฝน ฝึก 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 แล้วก็ฝึก แต่ว่าสังเกต คนไทยจะชอบฝึกฝนในตำรานะ ก็คือเปิดหนังสือทำแบบฝึกหัด grammar นะ แล้วก็ that's it ปิดหนังสือ ยากจังเลยอ่ะ ใช้ไม่เห็นเป็นสักทีนะ อยากจะบอกว่าการฝึกฝนเนี่ยมันไม่ใช่แค่อยู่ในหนังสือ เราสามารถฝึกฝนได้ผ่านสื่อ นะ หรือว่าอะไรที่มันสนุกได้มากกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนัง การฟังเพลง การดู YouTube นะ ดูสื่อที่มันเป็นฝรั่งบ้าง อย่างดู The Voice อย่างเงี้ย แทนที่จะดู The Voice Thailand อย่างเดียว แล้วก็ไปดู The Voice US บ้างนะ รับสื่อต่างชาติที่มันเป็นฝรั่งมากขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะลองใช้วิธี self talk คือบางคนบอกว่าฉันไม่มีเพื่อนฝรั่งอ่ะ ฉันทำยังไงได้บ้างนะ ก็ลอง self talk ดู คือวิธีที่บอกมาทั้งหมดเหล่านี้เนี่ย โดยส่วนตัวก็ใช้มาเอง ช่วงตอนที่เรียนรู้ฝึกฝนภาษาอังกฤษ เพราะนั้นมันได้ผลแน่นอน ถ้าเราฝึกฝนมาจริงๆ เดี๋ยววันหลังใน YouTube นะ อันต่อๆไปเนี่ย จะพูดถึงวิธีถ้าจะดูหนัง ต้องฝึกยังไงนะ วิธีขั้นตอนการเรียนรู้จากหนัง จากเพลง จากการทำ self talk เนี่ยนะ มันทำได้จริงทำได้ยังไง เพราะฉะนั้นฝากติดตามพวกวิดีโอเหล่านั้นด้วยละกัน อีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องเป็นและต้องทำให้ได้ก็คือเราต้องเป็นคนช่างสังเกตเป็นคนขี้สงสัยแล้วก็เป็นคนที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองไม่ใช่ต้องรอให้คนอื่นมาบอกมาสอนตลอดเวลา ตัวอย่างตอนนั้นจำได้ตอนอายุประมาณ14ไปออสเตรเลียใหม่ๆนะด้วยเป็นเด็กขี้อายนะไม่ค่อยพูดสมัยเด็กไม่ค่อยพูดนะ เราก็ จะต้องไปสั่งแมคโดนัลล์เรายังจำได้นะโอ้ เราก็ไม่รู้หรอกว่าถ้าเราอยากจะสั่งอันนู้นอันนี้อะไรเงี้ยเราใช้ประโยคอะไรเราก็ไปยืนอยู่ข้างๆนะไปยืนสังเกตการคนที่สั่งก่อนหน้าเราที่เป็นฝรั่งเนาะว่าเขาพูดประโยคว่าอะไร แล้วก็สังเกตแล้วก็แอบฟัง อ๋อเขาก็บอกว่า Can I please have แล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือสิ่งที่ต้องการ Can I please have a cheeseburger and a regular Coke แล้วก็อ๋อโอเคได้ประโยคแล้ว Can I please have แล้วก็ตามในสิ่งที่เราอยากจะสั่งอยากจะกิน ฉะนั้นเราก็ได้เรียนรู้ประโยคนะจากตรงนั้นโดยไม่ต้องแบบว่ารอให้ใครมาบอกนะหรือว่าต้องไปรอถามใคร เป็นคนช่างสังเกตเป็นคนช่างสงสัยแล้วก็หมั่นหาคำตอบเหล่านั้นให้กับตนเองแล้วเชื่อว่าเฮ้ย คำตอบเนี่ยมันอยู่รอบตัวเราจริงๆหาได้อยู่แล้ว ลองหาดูนะ หลังจากเราได้เรียนรู้นะบทเรียนต่างๆที่แนะนำมาก่อนหน้านี้แล้วไม่ว่าจะผ่าน BEnglish เองหรือว่าผ่านสื่ออื่นๆเองก็ตามสิ่งหนึ่งที่จะให้เริ่มเจาะลึกเลยนะคะก็คือเรื่อง grammar แล้วก็ structure หลักการว่าอ๋อโอเคเนาะ ถ้าเราจะต้องไปประยุกต์ใช้นะในดีเทลที่ละเอียดมากขึ้นเราจะประยุกต์ใช้ให้ถูกต้องทำได้ยังไงนะตอนนี้นี่เราเหมือนแบบเรารู้หลัก รู้หลักกว้างๆว่าโอเค พูดแบบนี้ใช้แบบนี้แต่ถ้ามันมีการพลิกแพลงเนี่ยเนาะหลักของมันคืออะไร เราไปรู้หลักปุ๊บ นะเวลาเราจะประยุกต์ใช้มันก็ง่ายนิดเดียว เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ถ้าติดตาม BEnglish ใน YouTube ใน บทเรียนต่อๆไปเนี่ยเราก็จะพูดถึงวิธีการเหล่านี้ทั้งหมดนะไม่ว่าจะเรื่องคำศัพท์ collocation expression เหล่านี้นะเราก็จะพูดไว้อยู่แล้วโอเคใช้คำศัพท์สำนวนเหล่านี้ใช้เมื่อไหร่ยังไงนะ pronunciation การออกเสียงที่ถูกต้องคำเหล่านี้ออกเสียงยังไงนะ แนะนำการฝึกฝนว่าโอเควิธีฝึกฝนที่มีประสิทธิภาพ นะทำได้ยังไงนะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่อย่างที่บอกเราต้องมีคือความเป็น self learner ขี้สงสัยช่างสังเกตพยายามปลูกฝังไว้กับตัวเองนะอาจจะเป็นแบบ อย่างตัวเองเนี่ยเป็นพวกหนูจำไม่ใครรู้จักก็จะรู้ว่าทำไมมีคำถามเยอะจังเลยนะทำไมอยากรู้อยากเห็นทำไมอันนู้นอันนี้จังเลยนะ เพราะว่าเราอาจจะเป็นคนขี้สงสัยไงแต่ว่ามันก็มีข้อดีเนาะ ก็จะทำให้เรากระตือรือร้นที่จะเรียนรู้หาคำตอบตลอดเวลา แล้วก็จะทยอยทำวิดีโอในส่วนของ grammar เพิ่มเติมด้วย นะ อันนี้ก็เป็นสเต็ปในการฝึกฝนภาษาอังกฤษ ที่แนะนำนะคะอยากให้ลองทำดูนะ อย่างที่บอกเริ่มต้นที่ mindset คิดว่าเราทำได้ I can do this I can do it I can do it I can do it นะคะ แล้วก็ เรียนให้ง่ายนะ keep it short and simple อย่าเรียนให้มันซับซ้อน ไม่งั้นเรากลัวนะคะ พอใจเราเปิดแล้วความคิดเราเปิดแล้วนะสิ่งที่เราต้องทำก็คือสู้นะ ห้ามขี้เกียจขยันขยันขยัน บอกเลยว่า นะถ้าเราทำสิ่งเหล่านี้ได้รับรองเราเก่งภาษาอังกฤษได้แน่นอน เป็นกำลังใจ เพราะนั้นขอให้โชคดีแล้วเจอกันใหม่นะในวิดีโอหน้าบ๊ายบาย